จุ่มนี้หาครับ ขาอ้วนดีครับ ดูมันแต่ขาอ้วนๆเลย หาดอกขาอ้วนๆหาดอกสวยๆครับ หาดอกสวยๆ เฮ้ยเฮ้ยเงื่อนพอของดีอีกแล้วพอของดีอีกแล้วอ้าวมันแล้วครับ
อืม
อู้
อืม
เขาเจ้าไต่อยู่เมื่อคืนก็ยังบานได้เลยครับ
อุ้ย
อืมบัดนี้สิเป็นของเฮาเนาะ
เอ้มาละแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง อุ้ย
ขนาดเขาเจ้าไต่อยู่เมื่อคืน
แม่น
เห็นยังบานได้ครับหมานแล้วหมานแล้ว
เสียงพี่น้องเพิ่นมาเซลเซล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องเขาโคเขาไปมือนึงครับ หลังวันหวยออก
หมานบ่น้อพี่น้อง
เป็นยังไงแน่นอ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแสบ วันนี้พาพี่น้องมาปลาพ่นไส้ครับ ตำละหา เห็ดปวกไฟคือเก่านั่นล่ะ เห็ดทางบ้านบ่ออก รอรุ่นเห็ดปวก หลังดำปวกน้ำแกงครับปลาแถวบ้าน เพิ่นออกก็พอได้เก็บ วันนี้พาพี่น้องมาปลาพ่นไส้ ร้อยเอ็ดครับ ไม้เก่าไม้เดิม ไปลุ้นกับตาเพ็งกระยาเบิ่งมื้อนี้สิมันบ่ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาได้เด้อครับช่องตาเพ็งสายเลาะ กดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ครับ ประมาณเห็ดปวกขาวครับ หกเจ็ดดอก
โอ้ใหญ่เนาะ อือ สับไก่โพด
โอ้ดอกบานไป ขายาวคือกันครับ
ขา ปลานี่ทั้งขายาวทั้งดอกงาม อุ้ย
เออขา
มันบ่สุดเลย
อุ้ยตุ่มนี่ยังแต่ขาอยู่ ตุ่มนี่สุดยอดเลยครับ งามแห้ง บ่ทันหมดครับ พี่เบิ่มเพิ่นอยู่พี่ อุ้ยขาใหญ่ยาว
อืม
อาดลาดเลย
โอ้ สวยงาม
ดอกเดียวก็กำลังตุ่มงามๆครับ
ดอกเดียวนี่ขาบ่ยาวเนาะ
ดอกดอกเดียวครับ แก่ข้าวแปดดอกแรกเด้อครับเป็นเห็ดปวกไฟว่าแต่เห็ดปวกขาวบ่แม่น เพิ่นถือฝนสีเพิ่นจืด ขาใหญ่ขายาวเป็นเห็ดปวกไฟครับ ก็ เฮ้อเงื่อนพอของดีอีกแล้ว พอของดีอีกแล้วอ้าวมันแล้วครับ
อืม
โอ้
อืม
เขาเจ้าไต่อยู่เมื่อคืนก็ยังบานได้เลยครับ
อุ้ย
อืมบัดนี้สิเป็นของเฮาเนาะ
นี่มาละแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง อุ้ย
ขนาดเขาเจ้าไต่อยู่เมื่อคืน
แม่น
เห็นยังบานได้ครับหมานแล้วหมานแล้ว
เสียงพี่น้องเพิ่นมาเซลเซล งัดละจ้า
มาพอใส่บานกำลังแข็งเลยครับ
ขาบ่ยาว
ถือว่าฝนตกบ่ทั่วถึง โอ้ฝนตกทั่วถึงอยู่ครับเพอมาหอดป่าฝนก็ตก
นี่ก็พ้นยัง ลิ้นลิ้นอยู่เนาะ
หมู่นี่ขาสั่นคือเห็ดปวกตาด
แม่น
พุ่นเงาเพิ่นเป็นปุ่มคือปวกตาดเลยครับ ยอมใจพี่น้องเพิ่น <laughs> ไต่อยู่เมื่อคืนฝนตกก็บ่เซา
ขนาดมายังเห็น ไต่ซุ่มไต่เพิ่นก็กลับบ้านขน กันเต็มรถเนาะ
เนี่ยขี่สวนทางกันสองคันพุ่นครับ เขาเจ้ากลับเขาเจ้าไต่กลางคืน
ขนาดฝนตกมืดคืน
ที่หาพากันกลับล่ะ สวนทางแต่เพียงมาว่าท่านหอดป่า
อืม
แต่ยังมืดขึ้นยังบานจังไดนะ จุ่มหมูดอกน้อยกับขาบ่ยาว ซุ่มดอก ซุ่มขายาวเพิ่นสิดอกใหญ่คันบานจังซี่
แต่ก็อ้วนเนาะ
ขาอ้วน
แนวขาเตี้ย แนวออกปอก
คือคนเก็บ
เป็นในแนวมันเด้อ แนวใหญ่กับขาใหญ่ขายาว แนวน้อยก็ออกปอก อืมกรอบแท้
ถือว่าสอบผ่านแล้วครับ ได้งัดแล้ว
ไปเสาร์นี้เนาะ คนก็กำลังลังเขามาหลายหลายพี่น้อง
มื้อนี้เป็นวันหยุดนำ
เสียงคนแตกเซี่ยวเซี่ยวเลย
รอบกลางคืนไปรอบกลางเว้นมาต่อครับ หาอยู่หากินบ้านเฮา
บ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
หากินถิ่นอีสาน ขาสั่นแต่ขาอ้วนเด้อครับ นะ
อืม
ดอกสุดท้าย นี่แหละตัวเพิ่นสร้างอาหารให้หมู่เฮา เจ้าปวกนี่ละ เอาหมู่นี้ก็ถือว่าสามสิบดอกแกงใหญ่เลยครับ ได้แกงหนึ่งเลยเช้านี้มันๆแล้วครับ มันแต่เช้าแล้ว มันมันเอิ้นหมู่มาเต็มตาพุ่นตาเด้อ
นาน
เห็ดรวมเห็ดดินเขาก็ได้พอแกงแล้วครับ
เออ
เฮ้ยดอกบานเต็มตาไว้เด้อ
<laughs> มันคือดอกจูมเนาะ
แม่นครับได้อีกหมู่หนึงก็เต็มกระตาเลย มันขาเพิ่นงามครับเห็ดหมู่นี่ ขาอ้วนแต่ขาสั่นแต่อ้วน ถือว่าฝนตกกว้างตกไก่อยู่ครับ ในป่าก็ตก ถือว่าเพิ่นสิได้ออกไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ เห็ดป่านี่เพิ่นได้ออกออกไปฮอดเดือนตุลาเพิ่นเด้อครับ เห็ดปวกไฟ ดอกยาวออกเหยื่อ แต่ก็บ่ถึงว่ากับหลายแต่ก็ได้เก็บซุมื้อครับ มากับมานไผมานมัน พี่น้องหลายบ้านมาก็ได้เก็บ ผู้มานผู้บ่มาน มือออกน้อยออกหลาย พอเห็ดไข่อีกดอกแล้วครับ ตุ่มเห็ดไข่ครับ ตอนนี้สองตุ่มงามๆเลยครับ ตุ่มตุ่มใหญ่ครับตุ่ม จังไหนบ่มีหมู่มีพวก ห้อยเอากับบ่ทันมี
นี่โอ้
แม่โปเพิ่นบ่
ปวกดอกเดียว โอ้ อืม
กุนไก่โพด
นี่
ไข่ครับ สิเริ่มออกใหม่แล้ววะดินเพิ่นซุ่ม ดอกนี้ก็งามครับ ไข่เขียว
เริ่มออกแล้วเนาะ
ปลาเพิ่นเปียก
สีงามคัก
เห็ดรวมก็เริ่มมาแล้วครับ นี่บ่ได้ทายมีแต่เก็บเอา เห็ดนาแล นี่ละนาแลแนวหน่อยแล้วก็เห็ดข้าวแป้งครับ มีเห็ดเผิงนำ เผิงหวานปลาพ่นทราย ช่วงนี้บ่ได้ทายครับมีแต่เก็บมา ถือว่าเพิ่นเริ่มสิออกแล้วเห็ดรวมเห็ดดินตระกูลเห็ดดินก็สิเริ่มออกแล้วครับ ปลาเพิ่นเปียกเพิ่นซุ่ม มาจักหน่อยเห็ดละโงกก็ออก ก็บ่ออกยากก็ได้ตุ่มหนึงอยู่ ไข่เขียวครับ ไข่เขียวครับ เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆเริ่มเห็นเรื่อยครับ ไข่เขียวอยู่แล้วครับนี่ พอเด่นเพิ่นดอกหนึงครับ
เก่าก็จงไว้ดอกเดียว
เดี๋ยวก็สะสมไปเรื่อยๆ สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็สี่ดอก แนวหน่อย ทางหลังอีกดอกครับ เหลือจากสายไต่ครับ
โยให้น้อยเนาะ
ไข่เขียวครับ เขียวดอกนี้สีงามครับ แดดออกน่าจะเริ่มครับไข่เขียวนี่ ดินซุ่มแล้วครับ มังเสือเพิ่น มองนี่ นี่ตุ่มน้อย สองสามเด้ กำลังกำลังเริ่มครับ หลังจากพอตูมหน่อยพออีกแล้วครับนี่ อยู่ใกล้กันพูนดอกบานอีกดอกนึงครับ นี่เคยเป็นสามตูมหน่อยนั่น บานใหญ่ถือว่าหมองนี้เจ็ดดอกคนได้ครับ แต่ไข่เขียวก็ได้พอปนเอาเด้อครับมื้อนี้ บ่มีหมูมีกองเอ้ยบ่เอิ้นหมูมานำนะ
เห็ดปูบ่
ยืนตะงานอยู่
อือ
ไข่เขียวอีกดอกครับ ตุ่มสวยๆ ตุ่มกำลังขึ้นไหมครับ ตรงนี้สีเหลืองหุยๆเลยครับ ดอกบานนี่ดอกครับ
จุ่มอันนี้สามจุ่ม
คู่แฝดแนมเบิ่งขึ้นอาจจะได้ดอกหนึ่ง
ได้
ดอกนี้เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ
ฝนมันตกเนาะเมื่อคืน
ตุ่มนี้แหว่งแต่ยังเหลือความสวยงามอยู่ครับ พอเดินเขาเจ้าเอาหมู่บ้านเนี่ยครับ บู ขาใหญ่อยู่ จุ่มนี้หาครับ ขาอ้วนดีครับ ตูมันจะขาอ้วนๆเลย หาดอกขาอ้วนๆหาดอกสวยๆครับ หาดอกสวยๆ ตัวนี้สอง ตัวกำลังโผล่ใหม่ครับ ว่าเดียนเขาจะเอาหมู่บ้านหรือเอาหมู่เสาบุนี่ นี่ใหม่บังตัวนี้สองดอกครับ กระสุนกำลังขึ้นใหม่มองสี่ครับ อุ้ยขา ตัวนี้สอง ขาบสุดสั่งครับนี่ เด่นเพิ่นงามๆครับ สรุปยอดได้ยอดมันของเฮามื้อนี้ครับพาพี่น้องมาเลาะป่าโพนทรายอีกมื้อนึงครับ ขนาดว่าเฮ็ดเขาเจ้าไต่อยู่หมดคืนยังบานได้ครับ แต่บานงามบานแข็งเลยครับนี่ ใบตองเพิ่นโปกไว้เลยเหลือตาเขาเจ้า มื้อนี้มันหมู่นึงเหลือเป็นได้แต่เด่นเพิ่นครับได้มาเรื่อยๆ ดอกละสามสี่ดอกเจ็ดแปดดอก ถือว่ามันอยู่ครับ ได้งัดอยู่ ได้หมู่บานๆ มันเฮ็ดดินน้ำครับ เฮ็ดร่วมเฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดนาแหล่ เฮ็ดเพิงหวานก็ได้ แต่พวกนี้เก็บบ่ได้ทายครับ พวกตระกูลเฮ็ดดินบ่ได้ทาย ทายในแต่เฮ็ดไข่เขียวเฮ็ดไข่เขียวอยู่ทางใต้ครับ ถือว่ามันอีกมื้อนึงอยู่ครับ มาได้งัดอยู่บ่ได้เต่าปลากลับบ้าน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่ง สวัสดีครับ
กลับบ้านละค่ะ
ออกมากินข้าวอยู่นี่ก็จบคลิปอยู่นี่เลยครับ
เอาแล้วจบคลิปกลับบ้าน
อยู่หน้า จบคลิปอยู่หน้ากูวัฒนามนี่แหละ ออกมากินข้าว เฮ็ดขนาดว่าคนไต่เพิ่นไต่อยู่เมิดคืน ยังบานจนได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ้านแล้ว